ยกที่สี่ปล่อยตัวครับฝ่ายแดงได้เปรียบสามต่อหนึ่ง หลานย่าโมฝ่ายแดงครับหลานย่าโมบอกว่าโอ้ยต่อยหมัดน้ำกระจายเลยครับดอกนี้ โดนกระจับกรรมการก็เตือนไปสักหน่อยครับโอ้ย ครับแมนยูครับฝ่ายน้ำเงินนะครับผม ตอนนี้ฝ่ายแดงครับได้เปรียบสามต่อหนึ่งครับปล่อยตัวมานะครับผมเจ้าแมนยูวอวัฒนะ ฝ่ายน้ำเงินแมนยูสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับผม ยกที่สี่ครับตอนนี้ปล่อยตัวมาประมาณสักสี่สิบวินาทีนะครับ เจ้าแมนยูลุกไล่เป็นการใหญ่ครับตอนนี้เจ้า หลานย่าโมก็สพิวไว้ล็อกคอไว้ ตอนเช้าเกมมาเกินสามปอนด์กว่าครับตอนนี้ห้าต่อห้าต่อครับมา ครับฝ่ายแดงเป็นต่อครับตอนนี้ ถอยตั้งรับจับทางเตะขวาโอ้ยเอาครับลุยต่อกับเจ้าแมนยู ไล่แขนไว้เจ้าหลานย่าโมหลังเชือกโอ้ย เอาครับลดสามปอนด์กว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าฝ่ายแดง โอ้ยกันลั่นกันตอนนี้ ครับลุยต่อครับเจ้าแมนยู โอ้ยแกโต้หนักๆเหมือนกันครับเจ้าหลานย่าโมฝ่ายแดง เอาครับฝังไว้ สนุกครับยกที่สี่นะครับตอนนี้ ฝ่ายแดงครับได้เปรียบห้าต่อสามอยู่นะโอ้ยเด็ดเตะพับในไปทีดังเพี้ยแล้วฝ่ายน้ำเงิน เอาครับแมนยูทีไป เอาครับแมนยูทำท่าจะหลอกซีโบซีเบมกันครับ ไม่ดีแล้วฝ่ายนั้นฝ่ายแดงตอนนี้ครับผม เอาโอ้ยแมนยูเตะขวาไปทีนึงเอาเที่ยวจ้าไปบนล็อกเตะขวาโอ้ย ไล่แขนมา คู่ขี้สูสีแล้วครับตอนนี้เบอร์ไหนเบอร์กันยันกันแล้ว เอาละครับแมนยูถอยตั้งรับจับทาง ไม่เอาโดนแข้งขวาตกนี้เต็มๆนะครับแมนยูโอ้โหโดนขวาโอ้ย เจ้าสองดอกนี้เสียหลายแสนเลยครับฝ่ายแดง กรรมการเตือนว่าโหนเชือกหรือเปล่าครับเซียนมวยเตือนครับแต่กรรมการไม่เตือนโอ้ยโอ้ยเอาครับเหลือยี่สิบเก้าวิโอ้ยโอ้ยจ่ายเป็นชุดแล้วครับอ่าตอนนี้ฉายเจ้าเมเจ้าแมนยูเดินเอาครับหลานย่าโมว่าไง หลานย่าโมอายุสิบเก้าครับเรียนอยู่ปีหนึ่งที่โคราชโอ้ย เอาครับเดินต่อครับไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าแมนยูสิทธิ์จ่าอุ้ม เอาครับ ดูกันครับ แฟนมวยเฮกันลั่นครับตอนนี้ ครับแดงโคราชน้ำเงินสุรินทร์ หมดยกที่สี่ นี่นะครับหมดยกสี่ ครับปล่อยตัวยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ อาชีพฝ่ายน้ำเงินเจ้าแมนยูสิทธิ์จ่าอุ้มห้าหมื่นบาทครับจากเซียนมวยเล็กสาสกุล เอาละครั ฝ่ายแดงเดินเข้าหาออกแข้งแล้วมาเป็นต่ออยู่สามต่อหนึ่งครับตอนนี้ ราคาอยู่ที่ฝ่ายแดงได้เปรียบนะครับผมอ่าสามต่อสามต่อตอนนี้ฝ่ายแดงเจ้าหลานยาโม ไม่ถอยนะครับเจ้าหลานยาโมครับต้องเดินครับ อยู่วงนอกเดินโดนเตะพับนอกพับในแดงมาแล้วขาอ้าวเรียบร้อยเลย เหมือนน้ำมันเลยหรือเปล่าเดียว เอาหลานยาโมลุยต่อนะครับ เอาครับเซียนมวยซีโบซีเบสได้ดอกที่สวยงามมากครับ เอาละครับสนุกคุกกี้สูสีนะครับตอนนี้ แดงต่อสามต่อหนึ่งครับฝ่ายแดงยังไม่เปรียบสามช่วงตัว โอ้ยโอ้ย นี่โอ้ย เอาครับสนุกกันตอนนี้ ฝ่ายแดงถอยบ้างครับอ่า เอาครับลุยตีโอ้ยคาไว้เอาครับ โอ้ สนุกเลยโดนดอกนี้เข้าไปครับฝ่ายแดงครับอ่าไม่เข้าเลยครับได้สองดอกสวยๆครับตอนนี้ เอาครับเดียวเจ้าครับแม่แดงเข้าแล้วเหมือนกันครับอ่า เอาละครับแม่แดงเข้าเหมือนกันครับผม อีกหนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีต่างคนต่างไม่เข้า เอาละครับ ฝ่ายแดงก็ไม่เข้าน้ำเงินก็ไม่เข้าตอนนี้ จะออกที่ฝั่งไหนจะไปโคราชหรือว่าจะไปไหนนะครับ สุรินทร์หรือว่าโคราชก็ลุ้นกันนะครับผม การก็ลากมากลางเวทีครับเอากันหน่อยเอากันหน่อยน้อง เอาครับเหลืออีกสี่สิบสี่วินาทีก็ยกสุดท้าย ราคาก็เจียวจ้าวไปหมดแล้วตอนนี้ เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจต่างฝ่ายต่างไม่เข้าครับ ดูครับฝ่ายแดงครับเจ้าหลานยะโมน้ำมันเจ้าแมนยู เจ้าแมนยูได้ลูกหักล้มคาแข้งสองดอกสวยนะครับผม เอาฝ่ายแดงก็ไม่เข้าน้ำมันก็ไม่เข้านะครับผม ตอนนี้ฝ่ายน้ำมันได้เปรียบสี่ต่อหนึ่งนะครับผมมา ยกสุดท้าย เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับผม ผมว่าน่าจะแพ้ฝ่ายน้ำเงินนะครับว่าได้ลูกลูกหักคาแข้งคาเข่าสองดอกนั้นครับสวยงามมากครับผม ลุ้นกันครับจะออกใครนะครับผมกรรมการ น่าจะเป็นฝ่ายน้ำมันนะผมว่านะครับผม น้ำมัน โอ้โหพลิกเลยครับวันนี้ต่อยให้แพ้ได้ครับเจ้าหลานย่าโมนะครับผม โอเคครับหมดยกสุดท้าย ว่าฝ่ายน้ำเงินเจ้าแมนยูศิษย์จ่าอุ้มครับฝากชนะกับสุรินทร์ยนต์นะครับสวัสดีครับ